สวัสดีครับ ผมหมอโจจาก Mona Clinic นะครับ วันนี้มาพบกับช่วงพบหมอโมนานะครับ ผมจะมาไขข้อข้องใจในเรื่องของ PRP นะครับ เนื่องจากมีคนถามเข้ามามากเลยนะครับ PRP คืออะไรนะครับ PRP ก็คือ Platelet Rich Plasma นะครับ ก็คือการเจาะเลือดของผู้มารับบริการนะครับนำไปปั่นนะครับ แล้วก็กลับมาฉีดนะครับ เพื่อแก้ปัญหาบางอย่างนะครับ หลังจากที่เอาเลือดไปปั่นแล้วเนี่ยเราก็จะได้เกล็ดเลือดที่มี growth factor เยอะนะครับ growth factor ก็คือเป็นสารตัวหนึ่งในเลือดนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากเลย เอามาใช้แก้ปัญหาได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยเล็กๆนะครับ กระชับรูขุมขน กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน รวมถึงใช้ปลูกเส้นผมได้ด้วยนะครับผม อันตรายของการทำ PRP น้อยมากๆเลยนะครับ เนื่องจากเป็นการเจาะเลือดของผู้รับบริการเฉพาะราย และนำไปฉีดให้กับผู้รับบริการรายเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างปลอดภัยเลยครับ มั่นใจได้ครับ การเตรียมตัวก่อนทำ PRP ในผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยแทบจะไม่มีการเตรียมตัวอะไรเลยนะครับ ยกเว้นผู้ที่มียาโรคประจำตัวบางอย่างนะครับ อาจจะต้องหยุดยาก่อน เช่นยาละลายลิ่มเลือดนะครับ ยาแก้ปวดบางชนิดนะครับ ซึ่งสามารถสอบถามมาทาง inbox ได้เลยนะครับ ว่าการเตรียมตัวมีอะไรบ้างครับผม สำหรับผู้เป็นโรคเลือดนะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำได้นะครับ ไม่เช่นโรคเลือดเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นทาลัสซีเมีย พาหะทาลัสซีเมียนะครับ ส่วนโรคเลือดบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดเนี่ยอาจจะสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับ ผลลัพธ์ของ PRP เนี่ยจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการเจาะเก็บเลือด ในการเตรียมเลือดเอาเลือดไปปั่น แล้วก็การฉีดนะครับ ซึ่งที่โมนาเรามีบุคลากรที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ได้คุณภาพนะครับ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าผลลัพธ์ของการฉีด PRP เนี่ยได้ประสิทธิภาพแน่นอนครับ ส่วนสำหรับช่วงพบหมอโมนาครั้งต่อไปนะครับ ผู้ที่มีข้อสงสัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ วิธีการรักษาสามารถที่จะมาคอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ และพบหมอโมนาครั้งต่อไป ผมจะมาไขข้อข้องใจให้นะครับ